อยากสุขภาพดีแข็งแรงเดินได้คล่อง อย่างพ่อถกลดูนะคะ พ่อถกล หิรัญวงศ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอคุณพ่อถกลนะคะ พ่อถกล หิรัญวงศ์นะคะ เมื่อก่อนพ่อเป็นอะไรมานะคะ
เป็นไอ้
เดินไม่ได้ ปวดเข่า
เดินไม่ได้ ปวดขา
แล้วก็เลือดจาง บ้านหมุนใช่ไหมพ่อ
บ้านหมุน
เมื่อก่อนพ่อจะอ้วนบวมฉุ แล้วก็เดินไม่ได้ แต่วันนี้พ่อถีบจักรยานมาได้
ครับ
ใช่ หน้าตาพ่อก็สดใส เห็นไหมคะ ตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่นะคะ
86
86 แข็งแรงมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้องขอบคุณโหย่งเหิงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้ะ ตอนนี้พ่อกินยังไงบ้างคะ กินวันละกี่มื้อ
วันละสองมื้อ
จ้ะ เช้ากับเย็น
เช้ากับก่อนนอน
อ๋อ จ้ะ ค่ะ แล้วพ่อกินแล้วพ่อรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าการถ่ายสารพิษที่อยู่ในร่างกายออกไปดีมาก แล้วที่ปวดขาปวดอะไรนั้นก็ค่อยชั่วขึ้น
อ๋อ
ก็เดินได้อะไรได้ไปไหนได้
ค่ะ เดี๋ยวพ่อเดินให้หนูดูหน่อยสิ เห็นไหม พ่อแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะ ต้องขอบคุณโหย่งเหิงนะคะ ขอบคุณพ่อหิรัญวงศ์นะคะ พ่อถกล หิรัญวงศ์นะคะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามภิรญา 0818826029 สวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์เผื่อคนแก่หรือคนที่สุขภาพไม่ดีนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดแชร์ไปด้วย